ผมเจอปลาช่อนใหญ่ตัวนึงนะครับ โอ้ หมานแล้วพี่น้อง ปลาช่อนตัวสวยเลย เอาเลยโอ้ หว่านแหครับ มานี่เต็มเลยแอปมาเอาดินะ มาอย่างหลายตรงนี้ โอ้เต็มแล้ว โอ้ สวัสดีตอนค่ำกับพี่น้องครับ วันนี้ได้ข่าวจากพรานไก่ครับว่าน้ำแตกห้วยกับผม เลยมากัน3คนครับ พรานไก่เลยครับ คนแจ้งเรื่องนะครับจากไก่คนหากินเนาะอีกคนนึงครับผม
สวัสดีครับ
เซียนแอดครับจากวันยุทธหาอยู่หากินกับผม
สวัสดีครับ
มากัน3คนครับวันนี้มาหาปลากันครับ ก็อุปกรณ์กันหลายอย่างพรานไก่ว่า น้ำมันออกจากห้วยไปในทุ่งนาด้วยครับผมเลยเอาฉมวกมาเอาสุ่มมาพี่น้องเห็นบ่สุ่ม <laughs> แล้วก็พรานไก่เอาแหมานะครับ สวิงอะไรเราเอามากันทุกอย่างเลยครับผมครับแล้วแต่สถานการณ์จะพาไปนะครับแต่เนียนๆคือแหพรานไก่จะหว่านแหปลาขาวในห้วยครับผมส่วนผมจะเดินหาแทงปลาบนคลองครับผม บนนานะครับพรานไก่ว่าปลากำลังออกโอ้ทั้งปลาช่อนปลาขาวตอนหัวค่ำครับผมครับ ก็เลยรีบกลับไปเอาของกันมาเลยครับผมมาติดตามรับชมกับผมครับเดี๋ยวทั้ง3ช่องเรื่องไก่คนหากินแล้วก็วันหยุดให้อยู่กินนะครับผมเนาะไปลุย ไปพี่น้องคนเต็มทุ่งเลยครับผม <laughs> โอ้ดูกับในกล้องจะเห็นไหมดอก คนเต็มทุ่งเลย ยังกบโอ้มีทุกอย่างทุกแนวเนาะ โอ้ยผมเชิงมาดึกครับ มาเกือบ2 ทุ่ม2 ทุ่มหรือมั้งนี่ คนเต็มทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย เขาหาแทงปลากันนี่ไก่
หาจับปลา
หาจับปลาในนานี่
บนนั่นแหละ
โอ้พี่น้อง โอ้กบไปจะหมดห่วงมันหวานเลยนี่ เฮียหวาน <laughs> ไปหาปลาในทุ่งนาดีกว่าครับผม โอ้มาถึงไฟแล้วครับ พี่น้องเราหากินหลายท่านเลยครับ โอ้น้ำกำลังจะล้นฝายตัวนี้ พันไก่วัจิวานตรงนี้แหละครับ นะครับลุยๆ แต่ก็มีคนวานอยู่ครับผม ปลาที่เหลือไหมมาลุ้นกัน พันไก่มารอบสองครับผม เอาไปแล้วถุงปุ๋ยหนึ่งครึ่งถุงปุ๋ย ไม่
กลับมาอีกครั้ง
อ๋อนี่หน้าพันไก่นี่
เป่าเมื่อแล้ว
เออจ้า
ตรงไหนเขาก็เป่านะครับ
โอ้ไหนดูปลาด้วยจ้า ไหนกระติกเลยบ่นี่
อันนู้นเขาเป่ายัง
โอ้ปลามีตัวงาม นี่ปลาขาว ปลาอะไรนี่ปลาสร้อย
เป่าสองอันเลยเนี่ย
เพราะว่าพัดกันหวาน
โอ้พัดกันหวานเลย
เดี๋ยวเรา
อ๋อเอาอย่างที่อยู่ตรงไหนดี โอ้พี่น้องเลยเนี่ยอยู่ในฝายเลย นี่เลยครับ <laughs> โอ้ น้ำกำลังไหลลงมาครับ
เดี๋ยวพวกเอง
นี่ครับบรรยากาศ โอ้นี่ครับ น้ำมันออกทุ่งนาตรงนี้ครับผมเป็นท่อใหญ่เลยครับ แต่มีพี่น้องเราเดินหาอยู่2-3 คนครับ เดี๋ยวผมลองมาลุ้นดูเนาะ จะโชคจะมานไหม ทีมงานผมเซียนแอดกับพานไก่ก็เจ้าหว่านแหอยู่ครับ ส่วนผมขอดูปลาบนทุ่งนาก่อน เดี๋ยวค่อยไปร่วมกันเนาะ เฮ้ยมีอยู่จับแล้วมีอะไรเคลื่อนไหวจอดยาวิ่งบึ๊ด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  ไปไหนล่ะ หายจ้อยน้ำทิ้งลึก เดี๋ยวเจ้าดูสักครู่นะครับ ผมเอาฉมวกทีมาครับสำหรับเล่นปลาน้อยได้ด้วย เหมือนปลารดจะไหลได้ครับนี่ ผมเจอปลาช่อนใหญ่ตัวนึงแล้วครับ อุ้ยหมานครับผม แทงหางเถอะ อู้ หมานแล้วพี่น้อง ปลาช่อนตัวสวยเลย อู้ นี่ครับ มันนอนเอ็ดเปียดอยู่โอ้ หมานนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปไกลๆน้ำกันเด้อ <laughs> หมานแล้วพี่น้องคลิปแทงปลาผม โอ้โห ช่อนครับ ตัวงามขั้นเลยนะครับวันตับเลยครับผมตัวแรกครับ เซียนแอดโทรมาเรียกกับผมว่าปลาทั้งหุ่นไหลกว่าทั้งนี้ผมก็เลยกำลังจะเดินไปหาเซียนแอดครับ อยู่หน้าคนละบิ่งครับก็เลยมาเจอตัวนี้ก่อน หมานครับ ไปดูกับเซียนแอดครับผมเซียนแอดว่าทั้งหุ่นปลาขึ้นไหลครับ ทั้งผมนี่เงียบๆกับผมแล้วคนก็หลายดาแต่ผมก็ยังได้หนึ่งตัวครับไปเดี๋ยวย้ายบิ่งไปทางนู้นครับผม เซียนแอดเรียกเจ๊บเมื่อกี้ไป พานไก่หว่านแหครับส่วนผมแทงปลาครับกับเซียนแอด เดี๋ยว ดูพานไก่หว่านจักชาก่อน ตรงไหนเอ่ยหน้าท่อ วุ้ม เอาละได้มากได้หน่อยไปดูในคลิปพานไก่นะครับไก่คนหากินครับแต่ผมไปหาเซียนแอดก่อนครับกำลังแทงปลาสนุกครับผม นี่เซียนแอดอยู่ฝั่งบิ่งหน้าครับผมครับ โอ้ยพี่น้องนี่มาถึงเซียนแอดแล้วปลาวิ่งชนต้นยายึกๆเลย น้ำมันกำลังมาถึงใหม่ครับบิ่งนี่บิ่งอื่นน้ำมันลึก บิ่งนี่กำลังโอ้นั่นวิ่งอยู่
ผ่านพ้นแทงแล้ว
บัก
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไปโดน มันไม่ถี่พอครับอย่าเพิ่งพี่ สุ่มดีกว่า
สุ่มเนาะสุ่ม
อุ้ยสุ่มห่างเลย
ห่างเว้ย
สุ่มยังห่างเลยทุกคนเอ้ยปลาขาวหน่อยครับ
ปลาขาวหน่อยครับ โอ้เสียนี้ก็มีตัวกับปลาช่อนครับผม
สดๆเลยครับแทงขึ้นมาสักทีนี่
โอ้ไปดูฉากแทงในวันหยุดหาอยู่หากินนะครับ เอาเดี๋ยวรีบเอาปลาก่อนเดี๋ยวพี่น้องน้ำมันแตกขึ้นมาตื้นๆเลยครับนี่ ทีนี้ปลามันกำลังเริ่มน้ำใหม่ครับ ปลาช่อนกำลังขึ้นเลยเสียงไอ้อุ้ย เอา ใส่ไหมใส่ไหมใส่ได้ไหม
ช่วยกันช่วยกันทุกคน
ลงน้ำซะนะ อ๋อ หมาน
เรียบร้อยเตรียมสองครับผม ปลานี่ยังละ
รีบเอาปลาก่อน เอาละลุยพี่น้องเอ้ยมาเดินในบิ่งนาน้ำตื้นๆนี่เด้อมากับเซียนเอสสองคน หาปลาช่อนกันก่อนครับ เอาพี่น้องถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวถ่ายดูครับ โอ้ดูไปดูมามีแต่ปลาขาวหน่อยครับผมครับ วิ่งชนต้นยาปึ๊กพักปึ๊กพัก ไปไหนละ เดี๋ยวนี้ ใช่ไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเทงไม่ทัน นู่นไปนู่นไปนู่น โอ้ เดี๋ยวลองมองหาปลาช่อนดีกว่าครับผม วิ่งหนีดูมันวิ่งหนีเซียนแอดมาดู โอ้เซียนแอดแทงโดนด้วย
แดง
ผมนี่มัดซิด
ไม่โดนอีก
เอาหน่อย เฮ้ยนี่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่น่าพลาด
หมดแล้ว
จึ๊บ
ผ่านพ้นมาตัวนี้ไม่พลาดเลยครับ
หวายดู พลาดมันโดนมันอยู่แต่มันเฉียวอะเนาะ
ครับ
ไปไหนละ
ตรงนี้หรือเปล่าพี่
ดิน บาดินตายไปไหนดู โอ้
มันตัวน้อย
ที่ได้กินนี่แบบนี้เตานี่
อู้นู่น
โป้นี่แม่
อู้นู่น นี่
ไปไหนดูเมื่อกี้ หายไปแล้วครับ สงสัยจะได้เดินหาปลาช่อนนะครับห่างๆแต่ก็ เจอแต่ละตัวก็งามๆดีครับผมปลาขาวขึ้นเป็นคาตานะครับ ไปเดี๋ยวผมตะเวนหาปลาช่อนก่อน ผมว่าเหมือนผมเห็นปลากัดนะครับบ้านนี้มีปลากัดอยู่นี่ เดี๋ยว ปลากัดหรือปลากึมเด้อคอยดูเลยครับ บ้านนี้มีปลากัดนี่ กัดยังหลงเหลืออยู่นี่บ้านนี้ มาบ้านพันไกลครับไม่ใช่บ้านผมนะ ดูว่าใช่ปลากัดไหม กัดหรือกึม กัดหรือกึม สงสัยจะเป็นกึมซะแล้ว กึมก็ปล่อยคืนเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตายไม่ตายไม่ตาย มันปลากัดเลยครับ แถวบ้านผมปลากัดไม่มีครับผมครับเห็น FC หลายท่านขอมาหาปลากัดให้ดูหน่อยมันไม่มีครับผมบ้านผมมันสูญพันธุ์ไปหลายสิบปีแล้วครับ มีแต่นี้แหละปลากึมหรือเปล่า หรือปลากัด ดูไม่เป็นเหมือนกันผมไม่เคยเห็นนานแล้ว ปลากัดธรรมชาติ อ่ะปล่อย โอ้ยพี่น้องพานไก่เรียกกากาครับปลาขึ้นครับ คนอื่นก็กลับบ้านกันหมดแล้วนี่พานไก่จับมาไว้นี่ครับโอ้
อันนั้นน้อยนะ
นี่ไหน นี่ยังว่าเต็มเลยนี่โอ้เอาไงดีเอาไงดี
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
เอาไงดี
ก็ได้หรอ
เดี๋ยวจะพาดูปลาก่อน พี่น้องเห็นไหมในกล้อง โอ้โหปลาขาวตัวงามเลยครับ โอ้ขึ้นเต็มเลยครับ อุ้ยเดี๋ยวโทรเรียกเจเอสมาช่วยกันครับ โอ้เต็มเลยครับ มาเลยปลาขาว เห็นไหมพี่น้อง เอาเดี๋ยวโทรเรียกทีมงานกันเอาเหมากักเดี๋ยวสุ่มหมดเลยครับพี่น้องมาเจเอสก็มาแล้วครับมาช่วยกันละ สามสหายเราคนอื่นกลับบ้านหมดแล้วครับบางตัวมันก็ถอยลงพื้น
พี่นี่
ไปนะมา ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยรอดหรือวะเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ สุ่มมีประโยชน์แล้ว นี่ สุ่มมีประโยชน์ละ โอ้โหเรากำลังไปตอนมาเขาเหียครับ โอ้มันเต็มน้ำครับผม ดูนี่โอ้กระโดดด้วย โอ้เต็มเลยครับ โอ้ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย โอ้เฮ้ย โอ้ยสนุกไปไหน โอ้ย โอ้ย ไหลไอ้
โอ้
ไม่เป็นไร
สูง
เต็มเลยเต็มเลย
ครับไอ้ผมจะแป๊บครับ
โอ้ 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 โคตรมันเลย เอาเลยโอ้ บานแหครับ มานี่เต็มเลยแอปมาเอาดินะ แอปโอ้ยมาเอาเนี่ย โอ้โห นี่ครับ แอดมาเอาช่องนี้เลยทั้งหลาย ดูนี่พี่น้อง
ผมทำกล่อง
ล่าสุดล่าสุด
นี่ครับ โอ้ครับ ครับนี่ อะไรกัน
ยกไปยกไปยกไปเด้อ
โอ้โห คนก็สนุกเลยเอาถุงมาเดี๋ยวเตรียมห่อแหเลย
ยกไปยกไป
เอาเลย เอาเลย
แล้วเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วมาดิ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย เอาเลย
เลยเลยเลย
โอ้พี่น้องหม้อ2 โล 3 โลไหมนี่ โอ้หม้อ2 โลแล้วโอ้
ดูผลงานครับ
ผลงานรวมครับ
รวมยังไม่รวม
ยังไม่หมดดอกเนาะนี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะ
ยังเหลือกระป๋องหน่อย
นี่เลย โอ้โห
โอ้ปลาไหลด้วยใครได้ปลาไหลมาเนาะ
รถเนี่ย
ไม่ได้ปลาไหล
เฮ้ยสำคัญคือปลาแม่ไข่เนี่ยทีเด็ดเลยของอร่อยเลยนะ
ป่านนี้ในปลาไหลอยู่ตรงนั้น
เรือเป๋าหน่อยครับผม
เอาครับนี่อีกกระเป๋าหนึ่งครับผม
โอ้โห
นี่ครับทีมงานเราเตรียมน้ำแข็งมาด้วยครับวันนี้เราเตรียมพร้อมแล้วก็ไม่ผิดหวังครับผมได้ปลาตามที่ต้องการเลยครับ พอได้แบ่งกันกินอยู่ครับผมสักคนละ 2-3 โลนี่แหละเนาะ โอ้พี่น้องนานๆที่จะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็คือเขาเรียกว่าน้ำแตกหวยครับปลามันตื่นน้ำใหม่ครับผม มีแต่ปลาไข่ดีได้ครับผมครับเป็นไงทีมงานวันนี้สนุกไหมสุดยอดเนาะ
สุดยอดครับปลา
โอ้ย เสียดายมาช้าไปนิดนึงครับไม่งั้นได้แทงปลาสนุกกว่านี้แต่เราก็ยังได้ปลาขาวมาแทนครับวันนี้โอ้โหปลาขาวมีแต่แม่ไข่เลยครับผมครับ
ไข่เต็มท้องเลยโอ้โห
แล้วก็ได้ปลาแทงมา2 ตัวนะครับก็พอได้กินครับผมครับเอาละยังไงก็ฝากทีมงานเราด้วยเนอะ เจนแอดครับวันยุทธอยู่กินเนอะ แล้วก็พานไก่ครับผมไก่คนหากินกับผมครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามพานผลแล้วก็เพื่อนๆผมไว้ดาเด้อนะครับทำคลิปหาอยู่หากินด้วยกันฝากกดติดตามไว้ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ